มาเบิกโฮมฤกษ์มหาฤกษ์ ข้าจะขอเบิกฟ้า ข้า จะขอเบิกดิน ข้าจะขอเบิกสิ้นกระแสสิน จดบาดาล นาคารบัตร ในพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์ เททองหล่อสมเด็จองค์ประถม รูปเหมือนพ่อท่านนวลปริสุทโธ องค์พระอินทร์ขอเทพไทยพระเทวา เทพพระยดาอารักษ์ผู้เป็นเจ้า ด้วยอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย ขอกระทำกิจบำบวงสรวงบูชาฤกษ์ องค์ประถม รูปหล่อพ่อท่านนวลปริสุทโธ องค์พระอินทร์และเทพพระยดาเจ้าทั้งปวงในสถานมณฑลพิธี บัดนี้ขออำนาจบารมีแห่งคุณพระรัตนตรัยเจ้า อีกทั้งคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ เทพพรหมพระยุดาเจ้าผู้เป็นใหญ่ทั่วทุกทิศา พระบารมีแห่งหลวงพ่อนวลปริสุทโธ พระบารมีแห่งท้าวสักกะเทวราชองค์อมรินทร์อินทา และบรมครูพระวิษณุกรรมผู้ประธานสภมงคลในสถานที่พิธีการ ขอทรงพระเมตตาเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทสรรพพรมงคล ตลอดกระทั่งครูช่างทั้ง 10 หมู่ ครูช่างหล่อทั้งปวง บัดนี้ข้าพระเจ้าขอบวงสรวงถวายสักการะสังเวยบูชาฤกษ์ แด่เทพพระยดาเจ้าหมู่มวลอมรทั้งหลาย มีองค์พระเกศเทวราชและเทพยดาผู้รักษาฤกษ์รักษายามทั้งปวง
บัดนี้เมื่อพระคุณเจ้าไปถึงแล้ว พระอาจารย์ไพศิษฐ์ สิทธิญาโณ ที่พักสงฆ์วิเวกสามแก้ว อำเภอลานสกา นครศรีธรรมราช ฝ่ายได้ระดมสรรพกำลัง ในการที่จะได้ตามลำดับพิธีต่อไป กำหนดการก็เป็นไปตาม
Padakkhiṇe jayaṃ
ขนาดตัก 2 เมตร 60 เซนติเมตร วาระที่ 1 ในการหล่อ
หมู่ที่ 3 ครับ สาธุ เชิญหมู่ที่ 6 ครับ สาธุ หมู่ที่ 7 ครับ สาธุ หมู่ 8 สาธุ หมู่ 9 สาธุ หมู่ที่ 10 สาธุ หมู่ 11 ครับ สาธุ โรงเรียน สา
ต่อไปนี้ ตามคำมั่นสัญญา ลาวละแนว ผู้ชายละแนวผู้ชาย วันนี้ให้กับแนว
นะครับ ประจำปีเพื่อป้องกัน